สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วย หลักความเชื่อพื้นฐานของคริสเตียนชุดที่สาม รู้จักพระเยซูคริสต์ เรามาถึงที่ อี พี สิบเจ็ด หลักฐานยืนยันการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ให้เรามาอ่านพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สามถึงข้อที่แปดด้วยกันนะครับ
เพราะว่าข้าพเจ้าได้มอบเรื่องสำคัญที่สุดที่ได้รับมานั้นแก่พวกท่าน คือพระคริสต์วายพระชนม์เพราะบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์และทรงถูกฝังไว้ แล้ววันที่สามพระองค์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ พระองค์ทรงปรากฏต่อเคฟาสแล้วต่ออัครทูตสิบสองคนต่อจากนั้นพระองค์ทรงปรากฏต่อพี่น้องกว่าห้าร้อยคนในเวลาเดียวกันที่ส่วนมากยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่บ้างก็ล่วงหลับไปแล้ว ต่อจากนั้นพระองค์ทรงปรากฏต่อยากอบแล้วต่ออัครทูตทั้งหมด หลังสุดพระองค์ทรงปรากฏต่อข้าพเจ้าผู้เป็นเหมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด
พี่น้องทั้งหลายครับเมื่อวานเราได้ไข้ควร ความสำคัญของการฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็น หัวใจของหลักความเชื่อของคริสเตียน ถ้าไม่มี การฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ ความเชื่อของคริสเตียนก็ไม่มีประโยชน์ กลายเป็น ศาสนาหนึ่งคำสอนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ การฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ เป็นข่าวประเสริฐที่อัครทูตทั้งหลายประกาศ และวันนี้คริสเตียนก็ประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้พระผู้ช่วยให้รอดที่ตายแทนเราและเอาชนะความบาปเอาชนะความตายเอาชนะมังซาตังได้ฟื้นฟื้นคืนพระชนชีพแล้ว พี่น้องครับ ในทุกยุคทุกสมัย มีคนที่ศึกษา หาหลักฐานหาเหตุผลเรื่องการฟื้นคืน พระชนชีพของพระเยซูคริสต์นั้น มีมากมาย ในนี้ มีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ และมีนัก โบราณคดีศาสตร์ ในนั้นมีนักประวัติศาสตร์ มีนักจิตวิทยา มีนักกฎหมาย ที่เป็นทนายความ พี่น้องครับ เขาทั้งหลาย ได้ศึกษาวิเคราะห์หาหลักฐาน ผลสุดท้ายยืนยันเป็นสิ่งเดียวกันว่าพระเยซูคริสต์ ฟื้นคืนพระชนชีพจริงๆหลักฐานที่ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนชีพนั้นมากมาย แต่จะหาหลักฐาน ว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ฟื้นคืนพระชนชีพนั้น ไม่มีหลักฐาน แม้ว่า หาหลักฐานอะไรออกมาก็สามารถที่จะ โต้แย้งแล้วก็ล้อหลัง หักล้างกันไป ฉะนั้นหลักฐานยืนยันที่สำคัญนั้นมีอยู่สองอย่างหนึ่ง พยานวัตถุ สอง พยานบุคคล ตรงนี้เรามาดู หลักพยานวัตถุ พยานวัตถุที่สำคัญที่สุดคือ อุโมงค์ว่างเปล่าของพระเยซูคริสต์ อุโมงค์ว่างเปล่า หมายความว่า พระวรกายของพระเยซูคริสต์ไปที่ไหน ฉะนั้น ในนี้มีทฤษฎี หนึ่งว่า หลักฐาน ร่างกายของพระเยซูคริสต์ถูกขโมยไป แล้วใครเป็นผู้ขโมยก็เป็นไปได้อยู่คงสองพวกหนึ่ง พวกทหาร และพวกยิว ขโมย หรือว่าเครื่องย้ายพระศพของพระเยซูคริสต์ไป เพราะกลัว สาวกของพระองค์จะขโมย พระกายของพระองค์ไปแล้วแล้วก็ออกมาเป็นพยานว่าตามที่พระเยซูคริสต์ได้พยากรณ์ไว้พระองค์สิ้นพระชนม์และได้ฟื้นคืนพระชนชีพแล้ว ฉะนั้นเลยทหารกับชาวยิว เครื่องย้ายพระศพของพระองค์ไปซ่อนไว้ พี่น้องครับการพูดอย่างนี้ หลักฐานมันอ่อนมากๆหมัดเดียวก็นก ทำไมครับ เมื่อสาวกของพระองค์ออกมาประกาศว่าพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นคืนพระชนชีพแล้ว ให้ทุกคนจงกลับใจเสียใหม่ มาต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเวลานั้น พวกทหาร พวกชาวยิว ไม่ต้องทำอะไรขอให้เอาพระศพของพระเยซูคริสต์ยกออกมา แล้วให้ทุกคนดูเวลานั้น สาวกก็ปิดปากนี้ เพราะพูดอะไรไม่ออก ร่างกายของพระองค์ยังอยู่ที่นั่น สอง บอกว่า ร่างกายของพระเยซูคริสต์ ถูกสาวกของพระองค์ขโมยไป เพื่อจะสร้างเรื่อง การอัศจรรย์ว่าพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นคืนพระชนชีพแล้ว การพูดเช่นนี้พี่น้อง มันก็ยากที่จะเป็นไปได้หนึ่ง ในเวลานั้น ในอุโมงค์ มีทหารเฝ้ายามอย่างเข้มงวด ในมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่หกสิบสองถึงข้อที่หกสิบหก มียามเฝ้าอยู่หน้าหลุมศพ แล้ว สาวกจะขโมยได้อย่างไร ไม่มีเหตุผล สอง ถ้าสาวกขโมยพระศพของพระเยซูคริสต์ไป พี่น้องครับนี่คือเรื่อง เรื่องที่หลอกลวง เป็นเรื่องที่ไม่จริง เรื่องที่เทียงเท็จ แล้วใครล่ะครับ ยอมเอาชีวิต ยอมเอาความสุขของชีวิต เอาไปเสี่ยงกับเรื่องที่เรื่องที่ไม่จริง แต่คนเหล่านี้ ได้ประกาศ อย่างแข็งขันว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนชีพแล้ว แม้ว่าเขาถูกข่มเหง เขาถูกจำจองติดคุก เขาถูกฆ่า ก็ไม่ยอมเลิกลา เพราะนี่เป็นเรื่องจริงที่เขาต้องยืนยันที่เขาต้องประกาศ แล้วอีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่า พระเยซูคริสต์ ไม่ได้ถูกทหารขโมยไม่ได้ถูกยิวขโมยไม่ได้ถูกสาวกขโมยแต่ พระเยซูคริสต์ เอ่อเรียกว่าสลบไป ทฤษฎีนี้ ตายไม่จริง พระเยซูคริสต์สลบไป พี่น้องครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าขำ บอกว่าพระเยซูคริสต์เพียงเพียงแต่สลบไป หลังจากถึงวันที่สามพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมา และเดินออกมาจากอุโมงค์ พี่น้องครับการพูดเช่นนี้ มันน่าขำจริงๆครับ เรามาดู หนึ่ง พระเยซูคริสต์ ถูกเฆี่ยนตี ทรมาน และไม่กินไม่ดื่ม สามวัน และพระเยซูคริสต์มีเรี่ยวแรงอะไร ที่จะผลักก้อนหินอันใหญ่ ที่ปิดอยู่อมปิดอุโมงค์อยู่แล้วอุโมงค์นั้น ปิดข้างนอกนะครับ ยังมีอย่างอื่นมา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  เอ่อปิดอย่างหนาแน่น แล้วพระเยซูคริสต์อยู่ข้างในจะเปิดออกได้อย่างไร มีคนสันนิษฐานว่าก้อนหินก้อนนี้ต้องเป็นผู้ชายยี่สิบคนถึงจะกลิ้งออกได้ พี่น้องครับ เรื่องที่สอง ในตัวของพระองค์ถูก ถูก ล้อมรอบด้วยผ้าพันศพ และมียา โมย่อ กังยังเหล่านี้ ที่ล้อมรอบศพของพระองค์ แล้วก็ทั้งตัวทั้งมือทั้งเท้า แม้ว่าพระองค์ฟื้นเขาจะแกะออกมาได้อย่างไร แต่มีหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากพระเยซู พระคัมภีร์ได้บันทึกอย่างละเอียดในยอห์นบทที่ยี่สิบข้อที่เจ็ด บอกว่า ผ้าพันพระศพของพระองค์เป็นม้วนอยู่ในที่นั่นแสดงว่าพระองค์ไม่ได้ ไม่ได้ถูกแกะพระศพ แต่ ได้ ได้ถอนตัวออกจากพระศพ เหมือนกับไก่น้อยที่ออกจากไข่ ฉะนั้นเมื่อ เมื่อถึงเทศกาลอีสเตอร์เราจะมีไข่เป็นสัญลักษณ์ที่มาที่ บอกว่าพระเยซูคริสต์เหมือนกับไก่น้อยที่ออกจาก การพังพระศพ ออกจากอุโมงค์ สาม มี ทหารเฝ้ายังอย่างหนาแน่น แล้วพระเยซูคริสต์จะดึงออกไปได้อย่างไร สี่ การที่พระเยซูคริสต์ สิ้นพระชนม์นั้น ถูกการตรวจเช็คอย่างละเอียดโดยทหาร เมื่อทหาร ตรวจเช็ค เห็นว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ แล้ว เลยไม่ได้ตี ขาของพระองค์ให้หัก แต่อีกสองคนเพราะยังไม่ตายฉะนั้น ที่เขาจะทำก็คือ หนึ่งตีขาให้หัก สองเอาหอกแทงเข้าไป แทงทะลุหัวใจให้มันตาย เวลานั้น แม้ว่าเขาเห็นพระเยซูคริสต์ตายแล้ว สิ้นพระชนม์แล้วแต่เขาก็เอาหอกแทงเข้าไปในซี่โครงของพระองค์ เพื่อให้แทงถึงหัวใจ ให้พระองค์ตายอย่างสนิท เหมือนกับว่า เรายิงคงคงหนึ่งแล้วแล้วก็ไปซ้ำเข้าไปอีกให้เขาตายสนิท ตายอย่างไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด พี่น้องครับ และยอห์นบทที่สิบเก้าข้อสามสิบสี่ก็ได้บันทึกว่า ร่างกายของพระองค์มีเลือดและน้ำไหลออกมาหมายความว่าพระองค์ตายจริง ห้า นิโคเดมัส และ โยเซฟ ได้นำพระศพของพระองค์ไปฝังและก็ห่อด้วย โมโย และผ้าพันศพ พี่น้องครับ เขาไม่เช็คดูหรือว่าพระองค์สิ้นพระชนม์จริงไหมชีพจรยังเต้นอยู่ไหมยังหายใจอยู่ไหมฉะนั้น เหตุผลนี้บอกว่าพระองค์สลบไปนั้น ใช้ไม่ได้นะครับ สอง หลักฐานยืนยันเป็นตัวบุคคล คือ นังพระคัมภีร์ที่เราอ่านมา พระองค์ได้สำแดงกับ หญิง มาเรียมัตตลา และ เปโตรยองและได้ได้สำแดงกับสาวกสิบสองคน หลังจากนั้นได้สำแดงกับห้าร้อยคน เปาโลบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งเวลานั้นยังอยู่หมายความว่าพยานบุคคลเตียง เต็มเพียบ และได้สำแดงให้กับยาโคบ คือน้องชายของพระเยซูคริสต์ตอนนั้นเป็นผู้ที่ไม่เชื่อแต่ผู้ไม่เชื่อทำไมกลับมาเชื่อแล้วผลสุดท้ายกลายเป็นผู้ปกครองของคริสตจักรเยรูซาเล็ม และเปาโล เป็นผู้ที่ต่อต้าน พระเยซูคริสต์ต่อต้านความเชื่อนี้และลากคริสเตียนเข้าคุก และฆ่าเสีย แต่ทำไมชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงโดยพริบตาเดียวไม่ว่ายาโคบไม่ว่า เปาโล เปลี่ยนแปลงพริบตาเดียวผีหูผีตาเพราะเขาได้ประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์ที่ฟื้นคืนพระชนม์ชีพแล้ว และถ้าเรารู้จากสาวกเหล่านี้ พี่น้องครับ สาสาวกเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วเป็นคนที่ กลัว ซ่อนอยู่ในห้องไม่กล้าออกมาแต่เมื่อพระเยซูคริสต์ปรากฏกับเขาผลสุดท้ายเขาเดินออกจากห้อง แล้วก็สู่ฝูงชนและประกาศยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนม์ชีพแล้ว ไม่ว่าที่เยรูซาเล็มยูเดียซามาเรียจนถึงสู่ปลายแผ่นดินโลก ได้ประกาศข่าวประเสริฐ ของพระเยซูคริสต์แพร่หลายออกไป จงมีวันนี้ คงมากมายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องครับหลักฐานเหล่านี้ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนม์ชีพแล้วนี่เป็นหลักความเชื่อที่สำคัญที่สุดของเราและนี่เป็นข่าวประเสริฐที่เราประกาศ ฉะนั้นพี่น้องครับ ให้เราจง เข้าใจและเชื่อมั่นและมั่นคงในความเชื่อของเรา และล้องลงในความเชื่อของเราและที่จะแบ่งปันพระคุณความรอดของพระองค์ให้กับผู้อื่น ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ